สวัสดีครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณหนึ่งห้าเก้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาหยิบยกนำเสนอแบงค์ห้าบาทนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยได้เคยเห็นสักเท่าไหร่ต้องบอกงี้นะครับว่าแบงค์ห้าบาทเนี่ยคือเป็นแบงค์ที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งจะมีสองแบบวันนี้ผมมาหยิบยกให้ดูแบงค์ห้าบาทแบบแรกที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับนะว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้ในรูปแบบของเหรียญซึ่งในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยเคยใช้ชนิดราคาห้าบาทเนี่ยในรูปแบบของแบงค์หรือว่าธนบัตรนะครับนี่คือเป็นแบงค์ห้าบาทแบบแรก ในสมัยรัชกาลที่เก้าซึ่งรุ่นนี้นะครับจะผลิตที่บริษัทโทมัสที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดหกรุ่นนะครับนะเป็นแบงค์แบบแบงค์ห้าบาทแบบเก้าหรือว่าแบงค์ห้าบาทแบบแรกของสมัยรัชกาลที่เก้ามีทั้งหมดหกรุ่นรุ่นนี้จะประกาศออกใช้ปีสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับซึ่งภาพด้านหน้าจะเป็นภาพองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็สะพานเจริญศรัทธาส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นภาพพระนั่งอนันตสมาคมนี่คือเป็นแบงค์เก่าที่ในสภาพที่แบบผ่านการใช้งานแล้วก็จะมาบอกกันครับว่าแบงค์ที่อยู่ในสภาพที่แบบผ่านการใช้งานแบบเนี้ย จะราคาไม่แพงมากนะครับซึ่งจะเปรียบเทียบกับแบงค์ห้าบาทที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับเนี่ยก็คือเป็นแบงค์ที่สภาพที่แบบไม่ผ่านการใช้งานหลายคนก็อาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยยังมีอยู่ด้วยเหรอมีการผลิตขึ้นมาใหม่หรือเปล่าไม่ได้มีการผลิตขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าผมเนี่ยเป็นนักสะสมนะครับซึ่งอยู่ในวงการสะสมมานานพอสมควรนะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการสะสมเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้พบเจอแบงค์เก่าที่ยังอยู่ในสภาพที่แบบยังไม่ผ่านการใช้งานยังมีพบเจอกันอยู่นะครับซึ่งเป็นแบงค์เก่าไม่ได้ผลิตขึ้นมาใหม่ย้ำนะครับเป็นแบงค์เก่าเป็นแบงค์แท้นี่คือแบงค์ห้าบาทแบบแรกของสมัยรัชกาลที่เก้านะครับก็มีแบ่งปันให้เช่นเดียวกันนะครับถ้าสภาพแบบผ่านการใช้งานแบบเนี้ยราคาจะไม่แพง บางคนเนี่ยถามว่าแล้วรับซื้อเท่าไหร่แบบนี้รับซื้อไหมถามว่าผมรับซื้อนะครับก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพถ้าแบบเนี้ยราคาใบหนึ่งก็ไม่ข้ามร้อยครับ บางทีก็สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บาทต่อใบขึ้นอยู่กับตามสภาพถ้าเผื่อมันขาดเยอะๆแหว่ง มีรอยพับเยอะๆก็อาจจะไม่ได้รับเพราะว่าในวงการสะสมเนี่ยมูลค่าในการเล่นหามันยังไม่แพงแต่ถ้าเผื่อสภาพแบบไม่ผ่านการใช้แบบเนี้ยหลักร้อยแน่นอนนะครับนะที่ผมมาแบ่งปันให้นะครับยังไงถ้าเผื่อใครสนใจผมอาจจะไลฟ์สดใน TikTok ในช่องเนี่ยทุกๆวันจะเน้นเกี่ยวกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับแล้วก็เอามาแบ่งปันให้มีรายการต่างๆให้ได้รับชมกันแล้วก็มีข้อมูลมานำเสนอให้เพื่อนแนวทางในการสะสมกันนะครับแล้วก็ส่วนวัตถุมงคลนะครับผมก็จะมีแบ่งปันให้เช่นเดียวกันซึ่งทำตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น วัตถุมงคลของหลวงปู่จื่อพันธมุตโตเหรียญรุ่นเฮงตลอดนะครับซึ่งผมได้นำเสนอให้หลายๆคนได้เช่าหาบูชากันไม่ว่าจะเป็นเรื่องพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิธีการปลุกเสกไม่ว่าจะเป็น รายละเอียดต่างๆของเหรียญรุ่นนี้นะครับนะก็อยากจะมาแบ่งปันให้ได้บูชากันสำหรับวันนี้ยังไงฝากติดตามไปด้วยครับกับผมนครปฐมเงินตาโบราณสวัสดีครับ